สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube กัจเจีย วันนี้พาทุกท่านมาชมงานลอกนาครับ อยู่กับ KOMATSU PC หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปด ทีมงานโชคดีนัน แล้วก็มีดัมหลายคันเลยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลแก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ อยู่กับทีมงานโชคดีนัน นี่เป็นงานลอกนาครับ ดินสวยมาก จัดว่ารอครับตามคันนี้ สำหรับ KOMATSU PC หนึ่งร้อยสามสิบขีดแปดนะครับ ใช้ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ใบแท็กขนาด เจ็ดสิบ เซน บุ้งกีอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก คิวครับ น้ำหนัก สิบสาม ตัน ดินสวยมากครับ เป็นดิน ที่ดินครับ เอาไป ไปปลูกน่าจะดีครับเหมาะสำหรับการปลูก ดั้มสวยมากครับ ฮีโน่ห้าร้อย ดัมมีแต่กันแจ่มๆครับ สำหรับวันนี้ผมเดินทางมาไกลพอสมควรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อ่าจอดรอกันอย่างสวยเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ